ถ้าหากชื่นชอบเราหรืออยากจะช่วยสนับสนุนเรานะครับ สามารถกดสมัครสมาชิกได้นะครับ เพียงเดือนละ สามสิบห้า บาทเท่านั้นนะครับ ก็จะช่วยเลี้ยงน้ำ Level ไฟนะครับ หรือช่วยสนับสนุนค่าน้ำค่าไฟให้กับ Level ไฟได้ด้วยนะครับผม ส่วนใครที่ไม่สะดวกในการสมัครสมาชิกช่องเนี่ย ก็ช่วยเรานะครับกดไลค์คลิปได้นะครับ แล้วก็กดคอมเมนต์ด้วยนะครับผม ก็จะทำให้คนอื่นๆเนี่ยเห็นคลิปเราได้มากขึ้นนะครับ จะทำให้คนอื่นเนี่ยเข้ามาในไลฟ์เรามากขึ้นด้วยนะครับผม ยังไงก็ช่วยๆกันหน่อยนะครับ อย่าลืมกันนะ
สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ ผมก็ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนเข้าสู่ช่อง Level ไฟ Channel นะฮะวันนี้ก็อยู่กันในเกม Goddess of Victory Nikke นะฮะผมวันนี้ก็จะมาเป็นคอนเทนต์แรกสำหรับเกมเกมนี้นะคะก็จะมาสอนวิธีการรีนะครับเกี่ยวกับ ไอ ดี ของ Nikke นะครับว่าวิธีรี ไอ ดี เนี่ยจะรีได้ยังไงบ้างนะครับ ซึ่งวันนี้เนี่ย Level ไฟ ก็จะมาแนะนำวิธีการรี ไอ ดี ให้เรา ส่วนวิธีการรี ไอ ดี เนี่ยจะทำยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวเราก็จะไปดูกันเลยนะครับ ผมก็จะเป็นที่วิธีที่ค่อนข้างง่ายมากๆเลยนะครับ ผมหลังจากที่เราเข้าเกมมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะเห็นปุ่ม Create Account นะครับผมปุ่ม Create Account อยู่ตรงด้านซ้ายล่างช่องตรงใส่อ่า username กับ password นะครับ ตรงนี้เลยนะครับผมเรากดไปที่ Create Account มานะครับตรงนี้ก็กดเข้าไปเลยนะครับ หลังจากที่เราเลือกมาตรงนี้แล้วเนี่ยเขาจะให้เราใส่นะครับเป็นอีเมลนะครับผมหรือจะเป็น password เองนะครับผมตรงนี้เองเนี่ยสามารถกำหนดได้เลยนะครับ ซึ่งอีเมลเนี่ยก็ให้เราใช้เป็นอีเมลของเราเอง ผมยกตัวอย่างว่าอาจจะเป็นอ่ะเลเวลห้านะครับหนึ่งหนึ่งสองสอง หนึ่งหนึ่งสองสอง at gmail com อะไรประมาณนี้นะครับ แต่ว่านะครับวิธีการ re ไอ ดี เนี่ยเวลาเราจะ re ไอ ดี นะครับผมมันจะมีวิธีการ re ได้ไม่ยากมากมาย ในกรณีที่เรามีเมลอยู่แค่เมลเดียวนะครับ ซึ่งทางเกมนี้เนี่ยเขาทำวิธีการ re ไอ ดี ได้ค่อนข้างง่ายมากนะครับ ยกตัวอย่างเช่นตรงนี้เนี่ยถ้าสมมุติเมลเรามันเป็นแบบนี้นะครับ ให้เราใส่บวกหนึ่งเข้าไปด้านหลังนะครับผมก็จะทำให้ตัวนี้เนี่ยเป็นเมลไก่อันแรกของเรานะครับอ่ะหลังจากใส่บวกหนึ่งเข้าไปเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมถ้าหากเรา re ไอ ดี นี้เนี่ยมันไม่ได้ตัวละครที่เราต้องการนะครับ รอบต่อไปเวลาเราสมัคร ไอ ดี ใหม่เนี่ยก็แค่ให้เราเปลี่ยนจากบวกหนึ่งเป็นบวกสองนะครับอ่ะรหัสยืนยันก็จะส่งไปที่เมลเมลเดิมของเรานะครับ จะไปจนถึงบวกสิบหรือบวกหนึ่งร้อยอะไรก็แล้วแต่เพื่อนๆเลยนะครับสำหรับตรงนี้เนาะทีนี้ก็ให้เราตั้งตั้งค่า password อะไรให้เสร็จเรียบร้อยนะครับ ถัดมาก็ให้เรากด อ่าส่งโค้ดนะครับไปยังอีเมลที่เราใช้งานนะครับผมแล้วก็ให้เราเข้าไปที่อีเมลนะครับ ก็เอาเลขโค้ดตรงนี้มานะครับ กรอกตรงที่ช่องตรงนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็เป็นอันตกลงนะครับ complete เสร็จเรียบร้อยสำหรับการสมัคร ไอ ดี ในการ re ไอ ดี เกม Nikke นะครับผมตรงนี้เองเนี่ยเดี๋ยวผมก็จะ ทำการลงทะเบียนให้เสร็จไปเรียบร้อยเลยแล้วกันนะครับ เดี๋ยวเราก็จะถัดไปยังจุดถัดไปเลยแล้วกัน หลังจากที่เราสมัครเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ Account เราก็ทำการ Active เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แค่นี้เองนะครับ ก็ทำให้เราเนี่ยสามารถ re ไอ ดี ด้วยวิธีนี้ได้ง่ายๆแล้วนะครับ ผมสำหรับใครที่ต้องการ re ไอ ดี ด้วยอีเมลนะ ถือว่าเป็นวิธีที่ไม่ได้ยากมากมายสักเท่าไหร่นะครับ แล้วก็หลังจากนี้เนี่ยเดี๋ยวเราก็จะกดเข้าไปในเกมนะครับผมอ่ะกดเข้าไปเลยนะครับ ตรงนี้ก็จะให้เราเริ่มเล่นนะครับ หมวดสอนต่างๆนะครับ เกี่ยวกับเกมเกมนี้นะครับ ตั้งแต่บทที่ศูนย์จนถึงบทที่หนึ่งนะฮะเดี๋ยวเราก็จะไปดูหลังจากนี้เลยแล้วกันนะครับ ว่าตรงนี้เนี่ยมันจะมีอะไรให้เราทำมากน้อยแค่ไหนนะครับ คนที่ re ไอ ดี นะครับ ตรงนี้เนี่ยแน่นอนว่าก็ไม่ต้องดูนะครับ เกี่ยวกับอ่านในเรื่องแล้วนะครับ ผมก็คิดว่าน่าจะหลายคนก็จะดูตรงนี้ไปแล้วนะครับ ตรงนี้ก็กด skip ข้ามไปได้เลยนะฮะ หลังจากนั้นก็เราทำตามขั้นตอนนะครับ ในการฝึกสอนของเขาไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าจะผ่านโหมดเนาะ หลังจากเสร็จตรงนี้แล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็จะตัดภาพไปที่ยังจุดถัดไปเลยแล้วกันนะครับผม ตั้งแต่ chapter ศูนย์ด่านบอสเป็นต้นไปนะครับผมสำหรับคนที่ re ไอ ดี ใน Emulator นะครับ ไม่ว่าจะเป็น แอล ดี Player เก้า นะครับ ที่สนับสนุนให้กับการเล่นเกม Nikke นะครับผม ตรงนี้เองเนี่ยก็จะทำให้คนที่รีทีละหลาย ไอ ดี นะครับหรือหลายหน้าจอเนี่ยทำได้ค่อนข้างสะดวกแล้วก็ง่ายมากเลยนะครับ เพราะว่าตั้งแต่ด่านนี้เป็นต้นไปแล้วเนี่ย เอ ไอ นะครับจะช่วยทำการนะครับยิง monster ให้กับเราเอง เพราะฉะนั้นตั้งแต่ตรงนี้เองเนี่ยก็จะไม่ลำบากในการยิง monster ด้วยตัวเองแล้วนะครับ ตรงนี้เองเนี่ยเดี๋ยวก็จะไปดูกันเลยละกันว่าจะเป็นยังไงบ้างนะครับสำหรับการที่มี เอ ไอ ที่สามารถอัตโนมัติได้โดยที่เราไม่ต้องเล่นเองนะครับ เดี๋ยวเราก็ไปดูกันเลยละกัน อ่ะตรงนี้เองก็จะมีสามจุดด้วยกันนะครับ อันดับแรกก็ยิงตัวละครตัวนี้ไปนะครับ แล้วก็เขาจะเข้าสู่โหมดฝึกสอนนะครับ ให้เราเล่นตัวละครอีกตัวหนึ่งนะครับ แล้วก็ยิงตัวโดรนพวกนี้ทิ้งไปหนึ่งทีนะครับ แล้วก็ที่เหลือเนี่ย เอ ไอ อีกสองตัวนะครับ ก็จะยิงให้เราเองอัตโนมัติ โดยที่เราไม่ต้อง control ตัวหลักเลยละกันนะฮะ เออ ถือว่าค่อนข้างง่ายมากๆ ตรงด่านแรกจะมีโดรนสองชุดที่เราต้องยิงเองนะ เออ ตรงนี้ก็จะดูกันไปเลยละกันนะครับ หลังจากนี้ก็จะมีอีกสองด่านนะครับ ด่านที่ใช้อ่านาน ด่านที่แนะนำการใช้ sniper นะครับ แล้วก็อีกด่านนึงก็จะเป็นการแนะนำใช้นะครับปืนลูกซองนะครับ ตรงนั้นเนี่ยก็จะให้เรายิงเองนะครับ หนึ่งถึงสอง ตัวแค่นั้นเองก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ค่อนข้างง่ายมากๆนะครับ ต่อให้ไม่มีระบบ auto นะครับ แต่ตรงนี้เนี่ยระบบ เอ ไอ ตัวอื่นๆที่เราไม่ได้ควบคุมก็ยังยิงให้เราเองนะครับ ก็จะทำให้เป็นการง่ายมากๆสำหรับการ re ไอ ดี เนาะ ถือว่าชิวๆกันไปเลยนะครับสำหรับคนที่ใช้ Emulator แอล ดี เก้า นะครับผม ถึงด่าน sniper ตรงนี้นะครับ ก็จะต้องแบบยิงตัวละครนะครับสองตัวนะครับ ผมก็จะเป็นตัวตรงกลางตรงนี้หนึ่งตัวนะครับ แล้วก็อีกห้าตัวที่กำลังลงมาตรงนี้ด้วยนะครับอ่ะยิงตรงนี้ให้เสร็จเรียบร้อยที่เหลือเราก็จะยิง auto ให้อัตโนมัตินะครับ เอ ไอ ก็จะทำการยิงเหมือนเดิมเลยนะครับ แล้วก็ยังเหลืออีกตัวหนึ่งที่จะอยู่บริเวณตรงนี้นะครับ เดี๋ยวมันก็จะลงมาในฉากไปเนาะ อ่ะตอนนี้ก็ลงมาแล้วนะครับ ที่เหลือก็ให้เราทำการยิงไปเลยนะครับ แล้วก็สลับตัวมาเป็นปืนลูกซองนะครับ ที่เหลือเขาก็จะจัดการกันเอง สุดท้ายแล้วนะครับ ก็จะเป็นด่านที่แนะนำการใช้ปืนลูกซองนะครับ ผมตรงนี้เองก็ยิงตัวแรกตัวเดียวก็คือเสร็จเลยนะครับ อ่ะที่เหลือก็ยิงกันไปตามอัธยาศัยนะครับ แค่นี้เองก็ง่ายๆนะครับ ก็ไม่ได้ยากอะไรมากมายขนาดนั้นนะฮะใช้เวลาโดยรวมในการรี ไอ ดี เนี่ยไม่เกิน สิบ นาทีนะครับ ต่อหนึ่งรอบเนาะไม่ว่าจะเล่นทีละ ไอ ดี หรือว่าจะเล่นทีเดียวนะครับ อ่า สี่ห้า ไอ ดี เองก็ตามนะครับ ตรงนี้เองเนี่ยถือว่าทำได้กันได้ง่ายๆอยู่แล้วนะครับ ของแต่ละคนเนาะไม่ได้ยากมากมายอะไรขนาดนั้นนะ ตรงด่านบอสก็เหมือนกันนะครับผมตรงด่านบอสเองเนี่ยก็ไม่จำเป็นต้องทำอะไรเลยนะครับผมเพียงแค่เราเลือกตัวละครที่ถือลูกซองนะครับที่เหลือตัวละครอื่นเขาก็จะทำการยิงให้เองอัตโนมัตินะครับแค่นี้ก็ผ่านได้ easy easy แล้วนะครับผม นี่ก็จะเป็นวิธีง่ายๆนะครับสำหรับการรี ไอ ดี ตัวละครนะครับเดี๋ยวยังไงเนี่ยเราก็จะเข้าไปยังหน้าสุ่มกาชากันเลยละกันนะครับสำหรับตรงนี้เป็นต้นไปนะ มาถึงจุดที่เราจะได้ทำการสุ่มกาชากันแล้วนะครับตรงนี้เองเนี่ยก็กด skip ไปเลยแล้วกันนะครับไม่ต้องฟังอะไรทั้งนั้นนะครับก็จะมีหน้าต่างเกี่ยวกับการเด้งการแจ้งเตือนขึ้นมา หนึ่งสอง อันนะฮะตรงนี้ก็กดกากบาทไปให้หมดเลยนะฮะรวมถึงจุดที่จะให้เราได้ทำการล็อกอินครั้งแรกนะครับก็ได้รับเพชรด้วยสามร้อยเม็ดนะฮะตรงนี้ก็อย่าลืมกดรับกันด้วยนะครับก็กากบาทไปเลยนะฮะทีนี้เราก็จะกดมาที่จดหมายนะครับด้านขวาบนตรงนี้นะครับผมกดเข้ามาที่จดหมายนะครับรับทุกอย่างที่อยู่ในนี้ทั้งหมดให้หมดเลยนะครับเราก็จะได้รับของจำนวนหนึ่งที่จะเอามาสุ่มกาชานะครับอ่ะก็กดรับไปให้หมดเลย อ่ะโอเคเรียบร้อยแล้วนะฮะ ได้ตัวละครมาด้วยสองตัวนะครับก็จะได้น้องดีเซลระดับ เอส เอส อาร์ มาหนึ่งตัวที่เป็นสายแท้งนะฮะสำหรับตรงนี้นะ อ่ะจดหมายก็ลบไปให้หมดนะฮะเราจะได้ของมาทั้งหมดเท่าไหร่เดี๋ยวเราไปดูในหน้ารับสมัครกันเลยละกันนะฮะ อ่ะตรงนี้เนี่ยจะได้ตั๋วมาทั้งหมดยี่สิบสามใบนะครับเพชรอ่า ห้าพันห้าร้อยเก้าสิบ เพชรนะครับแต่ก็ยังไม่หมดแค่นั้นนะครับตรงนี้เองเนี่ยก็ยังมีในเรื่องของหน้า quest นะฮะกดมาที่ quest ตรงด้านขวาตรงนี้ด้วยนะครับผมเลือกไปที่การท้าทายนะครับตรงนี้ก็กดรับไปให้หมดด้วยนะครับจะได้ตั๋วสุ่มมาเพิ่มอีกหนึ่งใบนะครับอ่ะอย่าลืมกดให้หมดนะฮะสำหรับตรงนี้เดี๋ยวเราก็จะไปสุ่มกันเลยดีกว่านะครับจำนวนในการสุ่มตรงนี้เนี่ยเท่าที่เราเห็นโดยคร่าวๆนะครับจะได้สุ่มทั้งหมดสี่สิบครั้งนะครับผมซึ่งสี่สิบครั้งเนี่ยก็ถือว่ามีโอกาสทำให้เพื่อนๆเนี่ยหาตัวที่เราต้องการหาได้โดยที่ไม่ได้ยากลำบากขนาดนั้นแล้วนะฮะแล้วก็ก่อนจะไปสุ่มเนี่ยก็จะขอบอกกันก่อนละกันนะครับว่าสำหรับตัวละครพิลกิมนะครับทั้งหมดเลยนะครับจะไม่ออกในการสุ่มกาชาสิบครั้งแรกนะครับซึ่งจะเป็นรอบการันตีตัว เอส อาร์ หนึ่งตัวนะแต่ถ้าหากเป็นตัวน้องลิสเตอร์กับลูสมิล่าเนี่ยก็ยังออกอยู่นะครับส่วนพิลกิมไม่ว่าจะเป็นสกาเลตหรือตัวอื่นๆก็ตามนะครับจะไม่ออกนะครับในสิบครั้งแรกจะออกในการสุ่มกาชาครั้งถัดไปเท่านั้นนะครับผมก็เดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่า ไอ ดี นี้จะได้อะไรบ้างนะฮะ อ่ะสุ่มมาครั้งแรกนะครับผม การันตี เอส อาร์ แน่นอนนะฮะหนึ่งตัว เดี๋ยวตรงนี้ผมก็ขอ skip ไปเลยแล้วกันนะครับเพื่อความรวดเร็วนะครับผม อ่ะตัวแรกได้มาเป็นน้องนะครับมิเรนด้านะครับเป็นตัวละครที่ค่อนข้างดีใช้งานได้ง่ายอยู่ประมาณนึงเลยนะครับแต่ก็ไม่แนะนำในการเล่นในตอนช่วงเริ่มต้น ไอ ดี สักเท่าไหร่นะฮะ อ่ะถัดไปก็จะเป็นตัวที่สองนะครับผมก็ไปเริ่มกันเลยแล้วกันนะครับอ๋อลืมบอกไปอย่างหนึ่งนะครับตอนนี้ก็มีอัปเดตใหม่เกี่ยวกับ Nikke นะครับผมก็จะได้ตั๋วเป็นกาชาเพิ่มขึ้นมาครับอีกสิบใบนะครับจะเป็นตั๋วลุงนะครับผมตรงนี้เองเนี่ยไม่แน่ใจว่าจะมีการันตีหรือเปล่านะฮะก็ลองเปิดดูก่อนละกัน ดูเหมือนว่าจะไม่การันตีนะครับผมก็ตรงนี้ก็ skip ไปเลยนะฮะ จะเป็นตั๋วรุ้งนะครับจะเป็นตั๋วอีกแบบหนึ่งนะครับซึ่งแตกต่างกับตั๋วสีฟ้าเนาะจะเอาไว้เปิดตู้นะครับตู้ของตัวละครเทมนะครับผม ตรงนี้เองเนี่ยก็ยังใช้เพชรได้ตามปกติด้วยนะฮะ สำหรับตู้ตรงนี้นะครับจะใช้เป็นตั๋วธรรมดาไม่ได้นะครับก็จะต้องใช้ตั๋วพิเศษในการเปิดนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องเลื่อนไปยังตู้ปกตินะครับเพื่อที่จะเปิดตั๋วกาชาที่เป็นตัวของตัวนี้อีกสิบใบนะครับผมตรงนี้ก็กดไปเลยแล้วกัน อ่ะดูเหมือนจะมีภาพนะครับรอบนี้น่าจะมีคนได้สีส้มนะฮะสักตัวสองตัวหรือเปล่า อ่ะโอเคเกลือไปอีกหนึ่งรอบนะฮะ อ่ะถัดมานะครับยังเหลือตัวอีกสี่ใบนะครับตรงนี้เองเนี่ยแล้วแต่เพื่อนๆเลยละกันนะคะแต่แนะนำว่ายังไงก็เปิดตู้นี้ไปก่อนนะครับอีกครั้งหนึ่งเพื่อที่จะให้มันหักค่าตั๋วนะฮะแล้วก็เพชรจำนวนหนึ่งของเราด้วยนะครับแล้วก็สุดท้ายที่เหลือเพชรอีก สามพัน กว่าเนี่ยเราจะเอาไปเปิดตู้ใหม่หรือว่าจะเปิดเป็นตู้นี้ก็แล้วแต่เพื่อนๆเลยละกันนะครับว่าเราจะเลือกเปิดเป็นตู้ไหนนะ อ่ะรอบนี้ก็มาตัวหนึ่งนะครับได้เป็นตัวละครพิวกิมนะครับผมอ่ะพิวกิมบอกมาแล้ว โอเคครับได้เป็นฮารานนะครับผมตัวละครอีกตัวหนึ่งของพิวกิมนะฮะตัวละครตัวนี้ก็ค่อนข้างดีอยู่เหมือนกันครับผม อ่ะสุดท้ายแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราจะเอาอีก สามพัน เพชรไปลองเปิดตู้นะครับตู้ที่เป็นตู้เรทของเทมนะครับดูว่าจะได้ตัวละครอะไรนะฮะกดไปเลยละกัน อ่ะรอบนี้ก็เกรดตามเคยนะครับผมอ่ะก็โอเคก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับวิธีการ รี ไอ ดี ของเกมนะครับ Goddess of Victory Nikke นะครับผมถ้าหากใคร รี ไอ ดี ตอนนี้เนี่ยก็ถือว่าได้เปิดกาชาฟรีทั้งหมด ห้าสิบ รอบเลยแล้วกันนะฮะตามปกติเนี่ยมันจะเปิดได้แค่ สี่สิบ รอบนะครับแต่ด้วยความที่ว่าอัปเดตตู้ใหม่เพิ่งจะเข้ามาวันที่ สิบ นะครับเดือน สิบเอ็ด นะครับผมหรือเดือนพฤศจิกายนเนี่ยก็ถ้าหากใครย้อนมาดูทีหลังนะครับก็อาจจะไม่ได้ครบ ห้าสิบ รอบนะครับตรงนี้เองก็ค่อยทำความเข้าใจด้วยละกันนะฮะผมยังไงก็ขอให้เพื่อนๆโชคดีกับการวนหาสกาเลตนะครับว่าจะได้หรือไม่ได้ยังไงนะครับก็คิดว่าไม่น่าจะได้ยากขนาดนั้นนะครับสำหรับพิวกิมเนาะเพราะส่วนตัวเองผมก็รีไปประมาณสัก ยี่สิบ กว่ารอบก็ได้มาแล้วนะฮะผมสำหรับตรงนี้นะเออก็ถือว่าเยอะอยู่แหละ ยี่สิบ กว่ารอบนะฮะ ถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์ยังไงก็อย่าลืมฝากกดไลค์นะครับกด Subscribe นะครับแล้วก็อย่าลืมกดนะครับคอมเมนต์ให้กำลังใจกับ Level ไฟว์ ด้วยนะครับในการทำคลิปต่อๆไปนะครับผมยังไงวันนี้ Level ไฟว์ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้พบกันใหม่ในคลิปถัดไปครับผม